แจ๋วแซ่บเฟอร์กลับมาแล้ว
มาแน่
มาชัวร์ๆเย้ โอ้ยหิวเลยอ่ะ ใครจะไปยกมือขึ้นปังมากมาก
แจ๋วแซ่บเวอร์
พบกันเร็วๆนี้
เฮ้ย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 สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราผู้หญิงยกกำลังแจ๋ว
กลับมาแล้วตามคำเรียกร้อง
ถูกใช่จ้ะนี่อันนี้นี่คือเป็นแค่เศษส่วนหนึ่งเท่านั้นนะ
ค่ะ
ใช่วันนี้ยกมาเบาๆเนอะแม่เนาะ
ค่ะ
แจ๋วแซ่บเฟอร์ค่ะ
ใช่ซึ่งวันนี้เรายกมาสี่แต่จริงๆเรามีเท่าไหร่พี่ดาว
เจ็ดสิบบูธ
เจ็ดสิบบูธอะแม่จ๋าเราจะจัดขึ้นที่ไหนคะยาคุณย่า
เซ็นทรัลปิ่นเกล้าค่ะระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบเอ็ด พฤศจิกายนเนื่องจากว่าครั้งแรกที่เราจัดไปโอ้โหอุ่นหนาฝาคั่ง
คือครั้งนี้นะคะผนึกกำลังกันสามรายการเหมือนเดิมค่ะเป็นพันธมิตรกันก็คือผู้หญิงยกกำลังแจ๋วแซ่บพาซ่าแล้วก็มาวินฟินเฟอร์
ยัง
คงรวมร้านเด็ดแบบรวบตึงร้านที่ไหนเขาว่าคนแน่นร้านไหนเขาว่าอร่อยมาในงานนี้หมด
ใช่
นี่จ้ะเปิดมาด้วยร้านแรก
โอ้โหนึกว่า
แบบสับๆเปิดแบบสับๆเลย
ฝรั่งสับๆ
ใช่
เออเราเคยเห็นวิธีการสับแบบนี้เขาสับ
นี่
ว้าว
นี่ไม่ใช่ฝรั่งคุณแม่แต่นี่คือขาหมูค่ะ
เชฟ
ร้านขาหมูกรอบ by เชฟเดย์
สวัส
สวัสดีค่ะพี่แจ๊คเจ้าของร้านนะคะ
ร้านเราขายหมูกรอบ
มีอะไรบ้าง
เอ่อตอนนี้นะครับผลิตภัณฑ์เพิ่มขึ้นมาอีก ถ้าขาหมูกรอบทุกคนจะรู้กันอยู่แล้ว ก็คือตัวนี้เป็นพรีเมียมร้อยเปอร์เซ็นต์ต่อมาก็จะเป็นชาชูชาชูของเราจะเป็นหมูแคนาดานะครับ texture จะนุ่มละลายในปาก
ทำไมต้อง ทำไมต้องแคนาดาคะ
เอ่อคุณภาพพรีเมียมฮะมงข้อหนึ่งคือมันเขาจะน้อยกว่าเยอะมาก
ค่ะ
สองเนื้อจะนุ่มและหอมละมุนตัวนี้ล่าสุดเลยนะครับก็คือหมูกรอบพรีเมียม
หมูกรอบ
ซึ่งใช้หมูสายพันธุ์ในซูตัวเดียวกับชาชูเอามาทำเป็นหมูกรอบ
นี่เหรอ
เนื้อจะนุ่มมากหมักเนี่ยเป็นคืนแล้วก็กรรมวิธีการผลิตเนี่ยเป็นวันนะเกินแปดชั่วโมง
มันมี
ได้ทุกอันเลยครับจะเป็นเอ่อแจ่วอินเตอร์ซีฟู้ดนะครับแล้วก็จะมีติ้วดำสูตรพิเศษ
ซอส
แล้ว
แล้วนี่เหรอคะ
นี่
นี่
ตัวนี้คือน้ำพริกนะฮะจะเป็นน้ำพริกกากหมูโบราณ
อันนี้เหรอคะ
ใช่ตัวนี้จะเป็นสูตร original น้ำพริกไข่แดงและน้ำพริกกุ้งเล
อืมมีโปรโมชั่นแบบนาทีทองไหมคะ
มีครับมีไม่ต้องห่วงครับของเราอยู่บูธห้าสิบสองเรามี ตัวนี้นะฮะ
ค่ะ
หนึ่งแถมหนึ่งในงาน
ฮะ
วันละห้าสิบชุด
เดี๋ยวจะมีช่วงเวลานาทีทอง
ใช่อาจจะเป็นเวลาคุณแพทไป
ใช่ใช่
คุณดาวไป
ก็มาฉันไปดัก
ก็จะไปช่วงนั้นเลย
เป็นรอบๆ
ขอบคุณนะคะพี่แจ๊ค
บูธห้าสิบสอง
ไปได้เลย
ไปต่อลูกอ้าวพี่เลสรอ
มาร้านที่สองครับติ่มปลาสลิด
นี่
จะบอกว่า
เชิญ
น้องเลสเป็นแฟนคลับปลาสลิดมาก
พี่ก๊อฟสวัสดีก๊อฟสวัส
ดีค่ะพี่ก๊อฟค่ะ
ของเราอยู่บูธที่แปดครับผมใกล้ใกล้ลิฟแก้วครับเรามีทั้งปลาสลิดปลาช่อนนะครับอันนี้เป็นพระเอกของเรานะครับเฉพาะงานแจ๋วนะครับปกติปกติไซส์นี้ไซส์ใหญ่ที่สุดของเราจะขายโลละสามร้อยห้าสิบ สามร้อยสามสิบนะครับเฉพาะในงานนะครับโลละสามร้อยเท่านั้นนะครับใช่ครับ
แล้วมีไข่
ปลามันยังอร่อยอยู่เอาไปทอดสะอาด
ผมเน้นเรื่องสดใหม่ครับปลาทุกล็อตนี้ผมต้องไปเลือกเองนะครับเนื้อปลาต้องเป็นสีชมพูนะครับ
อันอื่นมีอะไร
ก็จะมีเชียงปลาสลิดครับตัวนี้ใช้เนื้อปลาล้วนไม่มีหมูไม่มีมันหมูนะครับพิเศษในงานสองแพ็คสามร้อยแปดสิบบาทครับ
แล้วก็มีน้ำพริกอีก
อร่อยมาก
น้ำพริกตัวนี้จะเป็นน้ำพริกปลาสลิดคลุกข้าวครับ
คลุกข้าวอู้พอดีเลยอยู่ๆก็มีข้าวมา
เราจะทำเราจะทำปลาสลิดเนี่ย
ค่ะ
ให้รสชาติกลมกล่อมครับไม่จัดจ้านจนเกินไปไม่เผ็ดไม่เปรี้ยวจนเกินไปครับทานง่ายๆครับ
แต่ถ้าหนูเป็นสายแซ่บล่ะคะ
ถ้าสายแซ่บนะครับขยับเข้ามาตัวนี้ครับผมเป็นปลาดุกฟูผัดพริกขิงครับตัวนี้จะจัดจ้านขึ้นมา
ขออนุญาต
จะมี texture กรอบๆด้วย
ในงานมีขายแบบนี้ด้วยมีแบบ
ก็จะมีเซ็ตข้าวกล่องครับผมทานง่ายๆหยิบไปทานเป็นมื้อกลางวันได้
มีน้ำพริกให้ด้วยเหรอคะ
มีน้ำพริกให้ด้วยครับมีสองอย่างเลยนะ
อันนี้น้ำพริกอะไรคะ
แบบนี้เลยอันนี้เป็นน้ำพริกปลาทูอันนี้เป็นน้ำพริกตาแดงครับ
นี่
น้ำพริกเราจะตั้งใจทำมากนะทำให้แบบรสชาติพอดีครับ
แล้วมีผักแบบนี้ให้เลย
จะมีผักเนี่ยเป็นตามกล่องนี้เลยครับ
ระหว่างเดิน
อยู่อันนี้พร้อมทาน
ใช่ครับ
ใช่แล้วก็เนี่ยอันนี้คือมีอันนี้เป็นแบบที่ทอดแล้ว
ใช่ครับผมก็จะมีเป็นทอดแล้วตัวละห้าสิบบาทครับผมทานง่ายๆครับ
แล้วมีแบบเป็นปลาสลิดแบบไข่ไส้ทะลักด้วย
มีครับไข่เฉยๆก็มีขายนะครับ
ไข่ปลาสลิด
ใช่ครับไปหาเจอได้ที่ในงานเซ็นทรัลปิ่นเกล้าวันนั้นได้เลย
ชอบมากเลยเป็นแบบเนี้ยกินเล่นได้เลย
ใช่
นี่นี่นี่
ถ้าถามพูดถึงปลาสลิดทอดของเราเนี่ยสองตัวนี้จะเป็น signature ของเราครับตัวนี้จะตัวนี้จะเป็นเนื้อล้วนเป็นปลาสลิดล้อก้างเนื้อล้วนไม่มีก้างแต่ตัวนี้จะเป็นปลาสลิดมีก้างปนครับ
หั่นทั้งก้าง
ใช่ผมเอาปลาหนึ่งตัวเนี่ยมาหั่นซอย
ย้ำได้ไหมคะเราอยู่บูธไหนนะคะพี่
เราอยู่บูธแปดครับใกล้กับลิฟต์แก้วนะครับเซ็นทรัลปิ่นเกล้า
แล้วมีนาทีทองของเรายังไงนะคะพี่ก๊อฟ
ก็ตลอดทั้งงานเนี่ยเราจะเอาของมาแล้วก็ลดราคาขายอยู่แล้วครับก็อย่างที่บอกก็อย่างปลาสลิดนะครับจากเราก็ลดราคามาเพื่อขายในงานแจ๋วแซ่บเฟอร์เท่านั้นเลยครับผม
ดิฉันเป็นลูกค้าเขา
ถูกกว่าข้างนอก
อันนี้อร่อยมากเลยอ่ะอันอันปลาสลิดซอยอ่ะ
ในงานแจ๋วแซ่บเฟอร์ตลอดเพราะราคาดี
ครับเอาให้ผมสิบตัวหน่อยครับ
สิบตัว
เดี๋ยวนะ
ได้เลยครับได้เลยได้เลย
หนูมันคือลูกแม่ถูกต้องสิบตัวลูก
อันนี้อร่อยไหมอันนี้อร่อยไหมอร่อยเห็นป่ะน้ำบุมว่าเลต้อง
ขอบคุณครับก่อนขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับยินดีครับยินดีมากครับ
ไปอุดหนุนกันนะคะติ่มปลาสลิดนะคะมาอีกหนึ่งร้านดีกว่าร้านนี้พี่เลสก็กินไปแล้วพี่เลสบอกว่า หวานอร่อยเหลือเกินนะคะ
ชอบมากเลยเธอ
ร้านพิมพิราหมี่กรอบนะคะ คุณหลีเจ้าของร้านสวัสดีค่ะ
ค่ะ
กรอบน้องอร่อยจริง
อันนี้แล้วหมี่กรอบเขาเป็นลูกแบบหยิบง่ายอ่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นรสดั้งเดิมค่ะพี่บูม อันนี้เป็นตัวพริกเผาค่ะ อันนี้มะม่วงหาวมะนาวโหนะคะ จะเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวในไทยที่ทำรสชาตินี้ค่ะ
ๆอร่อยนะ คืองานแจ๋วแซ่บเฟอร์เขาที่เราซื้อไปฝากคนเขาบอกอุ้ยหมี่กรอบอร่อยแล้วกิน
อร่อยมาก
อร่อยจริงๆ
ไม่แข็ง
มันแล้วมันยังมีความกรอบ
ใช่
แล้วก็ไม่เหนียวจนแบบบางเจ้านั้นเหนียวโอ้
ใช่ใช่ใช่
แล้วหนูทำมาเป็นแบบนี้ด้วยเหรอ
อันนี้นะคะจะเป็นรสชาติใหม่ในงานค่ะของแจวจะเป็นรสต้มยำ
ต้มยำถึงว่ามีกุ้งมีใบมะกรูดนะคะ
ขอลองดมหน่อย
เป็นต้มยำ
เฮ้ย
คือหมี่กรอบมันไปได้หลากหลายนะ
เนาะ
แต่มันไม่ใช่มีแค่หมี่กรอบ
อันนี้
อันนี้
นี่อะไรคะ
อันนี้ดี
อันนี้เป็นหนังปลาแซลมอนทอดกรอบค่ะ
อันนี้คือกรอบแบบไม่แข็ง
ใช่
นี่คุณดูคุณดูว่าเขาทอดแบบ
เนาะ
เขาทอดแบบ
ฟูอ่ะเออไม่อมน้ำมันอ่ะ อันนี้คือชอบมาก
ทอดแบบ crispy มาก
กรอบ
หมูแผ่นทอดกรอบค่ะ
เนี่ย
อันนี้เป็นเมนูใหม่ภายในงานแจก
อ๋อเป็นเมนูใหม่ของ
ใช่
อันเนี้ย
อีหยัง
อันนี้นะคะเป็นเมนูใหม่ภายในงานเหมือนกันค่ะ จะเป็นมาม่าชีสเกาหลี
เฮ้ย
ทำไมถึงแบบมันมันมันไม่เข้ากับนึกออกไหมอันนี้มันเป็นหมี่กรอบหรือของทอดถ้าอันนี้มายังไงนะคะ
อันนี้คือแบบว่าในงานนะคะ มีแบบคนหลากหลายวัยค่ะ มีกรอบแล้วก็จะแบบทำบ่อยแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวสำหรับวัยรุ่น
ดูซีรีส์เกาหลีบ่อย
เออ
ไม่แต่น่ากินมาก
น่ากิน
น่ากินมาก
มี
เส้นมาม่าเกาหลี
เส้นมาม่าค่ะ มี
แล้วก็มี
ชีสแล้วก็มีไส้กรอก
อ๋อมีไส้กรอก
แล้วก็โรยสาหร่าย
โอ้ยน่ากินจังเลย
แล้วคือที่งานเราทำร้อนๆขึ้นมา
ใช่ค่ะ
นี่ไง
ที่งานจะทำสดใหม่ทุกเมนูเลยค่ะ
ชอบตรงเนี้ยในงานเนี้ยเดินกินได้เลย
นี่ไงพอเปิดมา
เขาใส่ชีสเป็นแผ่นหั่นอย่างนี้ดิแหวกอย่างนี้แหวกตัดแหวกอย่างนี้
มัน
เอออย่างนั้นก็ได้เนี่ย
อ่ะคุณดูค่ะคุณผู้ชม
นี่ค่ะมันจะ
ข้างในจะเป็นชีสเยิ้มๆแล้วมีไส้กรอกแล้วมีมาม่าเกาหลี
คุณก็นี่นี่คุณ
ไม่เป็นไรหั่นอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
นี่นี่หั่นให้ดู
อุ้ย
นี่มันน่ากิน
เราเดินกินได้เลยเนาะ
ใช่
ต้องร้อนๆเพราะมันมีชีสเยิ้มๆ
เยิ้ม
ใช่
แต่เด็กชอบเลยแหละ
ดีดีดี
แล้วแล้วเนี่ยอยากซื้อกลับเนี่ยในในในงานมีโปร
มีโปรไหมคะ
มีโปรโมชั่นค่ะปกตินะคะ ทางร้านเราอะค่ะ จะขายกล่องละ หกสิบบาท
ค่ะ
แต่ในงานนะคะจะมีขายกล่องละ หกสิบสอง กล่อง หนึ่งร้อย บาทเลยค่ะ
อ่า
ฉันต้องสองอยู่แล้ว
ใช่ไม่คือมุม
เอาพริกเผาด้วย
ชอบตรงนี้เขาแบบปั้นเป็นก้อนให้เรา
ใช่เราไม่ต้องแบบว่ามาเบียดนึกออกไหมมันลำบากมันแบบยากแบบนี้ก็คือไปได้เลย
อยู่บูธที่เท่าไหร่คะ
บูธที่ เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า นะคะ โซนหน้าร้านทองค่ะ
อ่าเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้าโซนหน้าร้านทองไปกันได้เลยร้านนี้อันนี้อันนี้อร่อยมากจริงๆฉันก็อยาก
ฉันจะไปซื้ออันนี้กินในงาน
ย่าไปซื้อทองแล้วออกมาข้างหน้าออกมาข้างหน้าแล้วเหมา
ขอบคุณด้วยนะคะ คุณหลีขอบคุณนะคะ มาอีกหนึ่งร้านดีกว่าร้านนี้
แม่ชอบกินขนมต้มเอาให้แม่เลสสิบกล่องหน่อยครับ
เอาให้แม่เลสสิบกล่องอีกแล้ว
เคลียร์กันหลายกันเลสในรายการมีพิธีกรกี่คน กี่คนสี่คนแล้วทำไมเอาสิบกล่องแล้วคนอื่นทำยังไง
เขารู้ใจเพราะว่าวันๆแม่กินแต่ขนมต้ม
เอออ่ะ ร้านนี้นะคะโด่งดังมากๆอยู่แล้วนะคะร้านข้าวต้มมัดใหญ่ฟูนั่นเองนะคะซึ่งนี่ค่ะคุณฝ้ายเจ้าของร้านสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
จุดเด่นความอร่อยอยากรู้เลยทำไมคือพอพูดถึงข้าวต้มมัดต้องเป็นร้านนี้
ก็อยู่ที่ความพิถีพิถันในการทำทุกๆขั้นตอนค่ะ
ค่ะ
แล้วก็วัตถุดิบที่เราคัดสรรมา
ค่ะ
ใช้ในส่วนผสมของขนมทุกๆรายการนะคะ
นี่คือ
เขาเป็นชิ้นเล็ก
พอดีค่ะ
ชิ้นเล็ก
ชิ้นเล็ก
ไส้แน่นนะคุณ
ค่ะเพราะว่าตอนนี้เพิ่งทำไส้เผือกมาใหม่
นี่นี่
ลองดูไส้แน่นเลยค่ะ
ปกติเดิมเดิมเราทำแต่ไส้
ไส้กล้วยใช่
เนี่ยเนี่ยไส้
เผือก
บอกหน่อยว่าเอกลักษณ์ของเราที่แตกต่างจากร้านอื่นคืออะไรที่ลูกค้าชอบอะค่ะ
จะเรื่องรสชาติเลยค่ะ
ดูค่ะ
ความอร่อย
รสชาติความอร่อยค่ะความกลมกล่อมของขนมค่ะ
แม้กระทั่งใบตอง
ใบตองก็
คุณเลือกยังไง
คัดค่ะคัดจากสวนประจำ
เอาใบตองอ่อน
ใช่ค่ะเอาเฉพาะใบตองอ่อน
อืมคุณดูกัดเข้าไปแล้วคือแบบกินเผือกติดฟันของจริงเลยอ่ะ
ไส้เผือกน่าจะอร่อย
อร่อยมากแล้วหวานกำลังดี
แล้วแล้วแล้วอย่างถ้าพอดีคำอย่างเงี้ยเราขายยังไงคะ
ปกติแล้วเราจะขายกล่องละสิบชิ้นหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ
สิบชิ้นหนึ่งร้อยยี่สิบซึ่งนอกเหนือจากข้าวต้มมัดแล้วเนี่ยเรายังมีอย่างอื่นด้วยอย่างเช่น
อาจะมีสอดไส้ค่ะแล้วก็ขนมตาลขนมต้มแล้วก็ขนมถ้วยค่ะ
เจซิ่งบอกว่าหนูอยากกินขนมต้ม
เล็กชอบกิน
ขนมถ้วยและอันนี้คือ
ถั่วแปบค่ะ
ถั่วแปบ
แล้วก็ขนมฟักทองขนมเทียนแล้วก็ข้าวต้มมัดไส้เผือกค่ะ
ขนมเทียนนี่ดูใส่ไส้ของเขาก็เป็นห่อเล็กๆอะนะ
ทุกอย่างพอดี
พอดีคำอันนี้ชอบมากเลยพี่เล็กชอบขนมต้มใช่ป่ะโอ้โหไม่หยุดเลยอะ
เออไปข้างหน้าไปตักข้างหน้าเลย
ขนมต้มของเราจุดเด่นน่าจะลักษณะของมะพร้าว
มะพร้าว
ใช่เอามะพร้าวให้แม่ด้วย
มะพร้าวอ่อน
ใช่ค่ะ
มะพร้าวอ่อนคืออร่อยมันจะ
บุมว่า
ใช่แล้วก็อยู่ที่วิธีการนวดแป้งด้วยค่ะขนมต้มเราจะนวดให้นิ่มเลยค่ะแล้วก็ค่อยเอาไปต้ม
แล้วคือนึกออกไหมว่าขนมต้มปกติวางทิ้งไว้ข้างนอกจะแข็ง
ใช่
อันเนี้ยไม่แข็งคือแบบ
แล้วมะพร้าวก็ต้องเลือกด้วยใช่ไหมเนี่ยแพทเห็น
มะพร้าวต้องเป็นมะพร้าวอ่อนค่ะ
แต่ต้องไม่อ่อนเกินไปนะบางทีมันเละ
มันจะเละแล้วมันจะทำให้บูด
ค่ะบูดง่ายค่ะ
นี่
อุ้ยสวยมาก
ในร้าน
แล้วอย่างใจพ่อแม่เขาชอบ
ให้นะมุมกล่องหนึ่งให้นะมุมกล่องหนึ่งนี่นี่นี่
พี่เรากินขนมถ้วยหน่อย
ได้ค่ะ
อยากกินขนมเทียน
แล้วบูธเราอยู่ตรงไหนอีกทีหนึ่งแล้วก็มีโปรอะไรบ้างคะ
ได้ค่ะอยู่บูธที่สองค่ะแล้วก็โปรโมชั่นของเราจะเป็นข้าวต้มมัดค่ะจะให้ปกติจะกล่องละหนึ่งร้อยยี่สิบเราจะขายเป็นช่วงนาทีทองห้าสิบชุดค่ะก็คือจะกล่องละหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยห้าสิบชุดต้องไปลุ้นเอานะว่านาทีทองคือช่วงไหน
ถูก
ขนมฟักทองอร่อยมากคุณ
ค่ะ
ตอนนี้หลายๆคนอ่ะมาแค่สี่บูธนี่เราเราเราแบบ
ใช่
เรามือไม้สั่นแล้วว่ะ
ใบตองเขาอ่อนถึงขั้นฉันอยากกินใบตอง
ใช่ไหมล่ะ
ได้สิ
หลายๆคนนะคะที่ดูอยู่นะเราอยากไปเนาะ ก็คืองานเรามีตั้งแต่วันที่ ห้า นะคะ ยาวไปจนถึงวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ งานแจ๋วแซ่บเฟอร์ครั้งที่ สอง มีทั้งหมดคือ เจ็ดสิบ บูธนะคะ ทุกคนค่ะ ไปได้ตั้งแต่ห้างเปิดเลยนะคะ เราจัดแบบเต็มพิกัดเลยนะคะ สามารถเดินทางกันไปได้เลยนะคะ ที่ชั้น G ค่ะเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะคะ และที่สำคัญเจอย่าแน่
ย่าไป
เจอแพทแน่
งานนี้คือต้องยกไปทั้งครอบครัวเลยขอบคุณด้วยนะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
ดาราดาราก็มาเนาะ
ก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเราด้วยนะคะ ผลิตภัณฑ์ตรามาม่านะคะ นมโฟร์โมสต์ค่ะ เบทาโกค่ะ และกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะพี่เล
นี่ปิด
จิตใจ
สี่ล้านนะ เดี๋ยวติดตามกัน
อีกสองกล่องลูก
เอาหนูลูกอีกสองกล่องลูกค่ะ
อีกสองกล่องค่ะ
งงก็คือ
ดีกว่า ช่วงหน้ายังมีอะไรดีๆ รอคุณผู้ชมอยู่ด้วยนะคะ นี่อ่ะอีกสองกล่องค่ะ
แจกพี่
เออเออเอาหยิบแจกลูกหยิบแจก
มองหน้า
มองหน้ามองหน้าแม่
แจ๋วแซ่บเฟอร์กลับมาแล้ว
มาแน่
มาชัวร์ๆเย้ โอ้ยหิวเลยอ่ะ ใครจะไปยกมือขึ้นปังมาก
แจ๋วแซ่บเวอร์
พบกันเร็วๆนี้